มาดูการแทงหน่อใหญ่นะครับหน่อรุ่น ถังสีนะครับ ใหญ่มาก แต่ไม่ได้การแต่ไม่ได้ตอนนะครับ อันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับลองเข้าไปก่อนทะลุเข้าไปก่อน นะครับ เห็นว่า ใบ หนึ่งจุดห้า เนี่ยจะเข้าได้เร็วกว่านะครับ แต่มีข้อจำกัดตรงที่ น้ำหนักที่ไม่เยอะนะครับประมาณสามโลนะครับ
วายวาย
มดนะครับมีมีพวกมดเยอะ <laughs> ถอนออกมา ครับแผลแรก อ่าเริ่มโยกแล้วครับแค่แผลแรกเองนะครับ แผลสองขึ้นไป ไปเลย ไปเลยครับไปเลยครับไปเรื่อย ครับ
เอาเอาเอา
เอามันออกเองแล้วครับเอาเอาโอ้ยสองแผลเองเหรอเนี่ยตายแล้วอะไรจะง่ายได้ขนาดนี้นะครับ คือมันไง ไอ้รุ่นหนาสองมิล คราวนี้เนี่ยมันจะยากกว่าง่ายหรือง่ายกว่ารุ่นบางนะครับ เล็งใส่แกนกลางเป็นหลักเลยครับ โอ้โหรุ่นนี้แรงๆครับ แรงๆ
นึกเอาไว้
ไป ไอ้ไอ้ หมาก็เดิมแข็งก็เดิม อึ๊บ อึ๊บ ฮึบ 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 ใช้แรงเยอะครับ หายให้มันคุงให้มันจุให้มันจำ จำ จำ จำ
ดูเลยชอบเลย
อ่าถอยอ่ะ แผลสองก็คงจะออกเหมือนกันนะครับคิดว่านะครับ เอ้ยเอ้ย ใบใหญ่ก็เดียว มันก็ดูดเยอะครับดูดใบเยอะ อยู่ที่ใครชอบแบบไหนถนัดแบบไหนนะครับ อ่าชะ ครับครับ อ่าฮึบ ฮึบ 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 ฮึบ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 
ดูเลย
ฮึบฮึบ
จับไป
ฮึบฮึบ
จับไปจับไป
อ้าวสองครั้งครับโอ้โหเหลือนิดนึง อ๋อเหลือนั่น เหลือกาบใบมันครับฝั่งโน้น แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นครับเรียบร้อยครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ จะมารีวิวเสียมแยกหน่ออินทผลัมนะครับที่สวนคุณครูสง่านะครับบ้านงิ้วนะครับของท่านก็เยอะเหมือนกันนะครับที่ตำบลโนนยางบ้านงิ้วนะครับบ้านงิ้วเก่านะครับเพราะว่าท่านเนี่ยมีปัญหาเรื่องหน่อที่ยังเหลือเยอะมากเลยนะครับหน่อที่ติดลำต้นเนี่ยแล้วก็เป็นหน่อใหญ่ๆทั้งนั้นเลยว่าเราจะให้เสียมของเราช่วย ในการแยกหน่อพวกนี้ได้นะครับดูนะครับ หน่อใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ยังไม่ได้มีการ ตอนตุ้มอะไรไว้นะครับ แล้วก็วันนี้ มีเสียมรุ่นใหม่ออกมาโชว์นะครับ ด้าม ด้ามหกหุนนะครับแล้วก็ไม้หกหุนใบ หนึ่งจุดห้า นะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ คราวนี้มีรุ่นใหม่ออกมานะครับ เป็นด้ามหนึ่งนิ้วนะครับ
ตัวนี้ตัวมันซิวนะ
นี่ครับด้ามหนึ่งนิ้วนะครับ ใบหนาหนึ่งไม่ใช่สองมิลนะครับ ใบสองมิลคราวนี้นะครับจะมา รีวิวว่ารุ่นนี้เนี่ยจะมีประสิทธิภาพ อย่างไรนะครับเมื่อใบหนาขึ้น ด้ามเสียมหนักขึ้นนะครับ แล้วก็มีรุ่น หนึ่งจุดสอง นะครับ อุปกรณ์เช่นกันนะครับแต่สั้นลงนะครับ แล้วแต่ใครจะถนัดแบบไหนนะครับหนาสองนิ้วเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะแยกหน่ออินทผลัม ที่อยู่ในลำต้นที่แบบเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ จะแยกยังไงนะครับง่ายหรือยากนะครับใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวรอดูกันนะครับ มาดูการแทงหน่อใหญ่นะครับหน่อรุ่น ถังสีนะครับ ใหญ่มาก แต่ไม่ได้การแต่ไม่ได้ตอนนะครับ อันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับลองเข้าไปก่อนทะลุเข้าไปก่อน นะครับ เกิดว่า ใบ หนึ่งจุดห้า เนี่ยจะเข้าได้เร็วกว่านะครับ แต่มีข้อจำกัดตรงที่ น้ำหนักที่ไม่เยอะนะครับประมาณสามโลนะครับ
วายวาย
มดนะครับมีมีพวกมดเยอะ <laughs> ถอนออกมา ครับแผลแรก อ่าเริ่มโยกแล้วครับแค่แผลแรกเองนะครับ แผลสองขึ้นไป ไปเลย ไปเลยครับไปเรื่อย ครับ
เอาเอาเอา
เอามันออกเองแล้วครับเอาเอาโอ้ยสองแผลเองเหรอเนี่ยตายแล้วอะไรจะง่ายได้ขนาดนี้นะครับ เรียบร้อยครับเนื่องจากว่ามีน้ำหนักเยอะนะครับพอเราเข้าไปตัดตรงแกนกลางของมันปั๊บมันก็โค่นลงมาเลยนะครับเห็นไหมครับดูแผลของมันนะครับ โอ้หน่อใหญ่แล้วก็เพิ่งรู้นะครับ ว่าหน่อใหญ่เนี่ยไม่แข็งแรงนะครับ เห็นไหมครับแค่สองแผลเองนะครับ หน่อใหญ่ก็เกลี้ยงไปแล้วครับนี่ครับตัวที่ยึดกับแม่มีแค่นี้นะครับไปเทียบกับหน่อไปเทียบกับเสียมดูครับ โอ้แค่สองแผลก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นำไปปลูกไปชำได้เลยนะครับ อือหือ
อย่าเซอร์เดอร์ไปนะเด้อแผลมันนี่นะ
อ่า พรีเซนเตอร์บอกให้มีทานทายาด้วยป้องกันแมลงนะครับ ดูนะครับแค่สองทีแค่นั้นเองครับ
กันเชื้อราพวกนี้นะครับหาไปนี่
หน่อเท่าถังสีใหญ่กว่าถังสีอีกเรียบร้อยไปแล้วครับตัดมาสวยแผลสวยครับ สองครั้งนะครับ เดี๋ยวคุณครูก็จะไปปลูกวันนี้แหละคุณว่าจะไปชำไว้วันนี้แหละ แต่งใบกันลดการคายน้ำไว้หน่อยนะครับ คราวนี้มาดูรุ่นใหม่นะครับ
หรือมันไง
ไอ้รุ่นหนาสองมิล คราวนี้เนี่ยมันจะยากกว่าง่ายหรือง่ายกว่ารุ่นบางนะครับ ด้ามหนึ่งนิ้วอีกต่างหากนะครับยาวเมตรห้าสิบน้ำหนักนี่โอ้โหรุนแรงมากลองดูครับ เมื่อกี้แป๊บเดียวครับสองครั้งหน่อใหญ่เรียบร้อยนะครับ เล็งให้พรีเซนเตอร์เขาเล็งก่อนว่าจะเอาแผลไหนก่อน มีการแต่งสักนิดนึงก่อนครับโอ้โหล็อก อ่า เล็งสแกนกลางเป็นหลักเลยครับ โอ้โหรุ่นนี้แรงๆครับ แรงๆ
นึกเอาไว้
ไป ไอ้ไอ้ หมาก็เดิมแข็งก็เดิม อึ๊บ อึ๊บ ฮึบ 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 ใช้แรงเยอะครับ หายให้มันคุ้งให้มันจุให้มันจำ จำ จำ จำ
ดูเลยชอบเลย
อ่าถอยอ่ะ แผลสองก็คงจะออกเหมือนกันนะครับคิดว่านะครับ เอ้ยเอ้ย ใบใหญ่ก็เดียว มันก็ดูดเยอะครับดูดใบเยอะ อยู่ที่ใครชอบแบบไหนถนัดแบบไหนนะครับ เล็งแผลสองดีๆนะครับ แผลที่สอง อ่าชะ ครับครับ ฮึบ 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 ฮึบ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 
ดูเลย
ฮึบฮึบ
จับไป
ฮึบฮึบ
จับไปจับไปเลย
อ้าวสองครั้งครับโอ้โหนิดนึง อ๋อเหลือนั่น เหลือกาบใบมันครับฝั่งโน้น แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นครับเรียบร้อยครับ โอเคครับ
อย่างเดียว
สองครั้งก็พอครับ
ไม่ใจนะครับ
เรียบร้อย ยังไงครับรุ่นใหญ่ก็ไม่มีปัญหาครับ ก็สองครั้งเหมือนเดิมดูแผลครับ โอ้รากเต็มเลยนะครับรุ่นนี้พร้อมที่จะไปชำปลูกเรียบร้อยครับ
คือหาอะไรวะ
โอเค รากก็เพียบครับมีรากอากาศรากอะไรเพียบพร้อมที่จะปลูก
หมดเลยหมดเลย
มดก็มีครับ นี่ครับ รุ่นสอง มิลก็ใช้ได้ครับ ตัดง่ายๆเลยหน่อเท่าถังสีรุ่นมินิเกินถังสีครับต้องใช้เข่งช่วยในการเพาะนะครับรุ่นนี้ โชว์หน่อยพรีเซนเตอร์ นี่ เสียมแยกหน่ออินทผลัมนะครับ อ่ะมาดูหน่อที่สามนะครับ ไปแล้วสอง สองหน่อครับหน่อละสองทีแค่นั้นเองนะครับมาดู หน่อที่สามของเรานะครับ หน่อใหญ่ size big นะครับ ใช้เสียมอินทแยกหน่ออินทผลัมรุ่นสองมิลนะครับ ด้ามหนึ่งนิ้วนะครับยาวเมตรห้าสิบนะครับรวมเสียมแล้วก็ ประมาณเกือบสองเมตรนะครับน้ำหนักก็เกือบห้าโลนะครับรุ่นนี้ ออกแบบมาเพื่อ คุณลูกค้าที่ต้องการใช้พลังงานนะครับ ชอบชอบความรุนแรง นะพรีเซนเตอร์เราต้องมัดก่อนนะครับเป็นวิชาของแกนะครับมัดใบซะก่อนอลองดู เล็งดีๆ เตี้ยไปไหม
พอดี
อ่าโอเคแล้วก็ไปแหสองข้างบนเนาะ บุ๊บบุ๊บ ไอ้ มันถึง
สอดเลยดิจุดละ
เฮ้ยแน่ใจเหรอ อ่ามั่นใจ
เบาใช่หรอมันสอด
มา ถอยออกมาถอยออกมาถอยออกมา โอ้โหดูดแรงมากครับเนื้อไม้มันดูดกันนะครับโอเค แผลที่สอง อ่าใจเย็นลูกใจเย็นพรีเซนเตอร์เราเริ่มเหนื่อยแล้วครับเพราะว่าอายุมากแล้วครับ เห็นหน้าตาเด็กๆอายุเยอะนะครับ <laughs> ลุย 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 มิดครับมิดแน่นอนมิดดำ เฮ้ย ฮึบ ฮึบ ไอ้หน่อยใหญ่นี่ไม่ต้องไปสองข้างแล้วครับข้างเดียวก็ออกเลยครับ ใช่ไหมใช่หรือไม่ ไม่ใช่ครับตัวนี้ต้องสามแล้ว ปิดตรงไหนนอตัวนี้ อ่า หอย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  หอย อืม อ่าแผลที่สามมาตรงไหนข้างบน หรือฝั่งโน้น
ฟ้าพูดแล้วครับ
ฝั่งโน้นโชว์กว่าเนาะเผื่อมันดูดกันอ่ะ ฝั่งนี้แต่ข้างบนเนาะเลิกริมบนเลย ริมบนตัดไปหานั่นเลย ครับแต่งกาบด้วยก็ได้ครับ น่า อ่าเอาไป เนี่ยตรงนี้พอดีเลยตรงกลางเลยเนี่ย ระวัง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 ขอบท่อ อ่า เสียมของเราเนี่ยไม่กลัวอะไรครับกลัวแต่อิฐกับดินแค่นั้นนะครับ ถ้าหน่ออินทผลัมไม่กลัวครับ เอาละนั่นแหละขึ้นอีกสูงนิดนึง โอเค ไอ้ อ่าป้า หมดแล้วมั้งพอ โอเคครับผม ออกไหม ลองไหมลองพักดูสิ ลองเบียดดูสิ น่าจะได้นะผมว่า ได้แล้วล่ะ อ่า ฝั่งละสองที อ่ะลองดูซิมาเนี่ยฮึบ ฮึบ ฮึบไปไหม
ค่ะฮะ
คารากเหรอ
เดี๋ยวมาดิ
มันไม่ได้ไม่ได้ข้างบนข้างบนผมว่าข้างบน ใช่ตัวนี้แหละ ขึ้นอีก เออ มันอยู่ฝั่งนี้ แต่มันคัดเดี๋ยวอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า อืม ไม่ใช่แน่นมาก
นี่ห้ามแทรกนี่
แน่ใจเหรอ
ห้ามันนี่ ตัวนี้มันก้อนดิ
เฮ้ยระวังระวัง มันเป็นดิน แต่ฟังนะอี
หลันอยู่บ่
มันยุ่งเทิงยุ่งเทิง มาแตะละแตะละ ยุ่งเทิงแบบเลย อ่ายังเหลือข้างบนนิดนึงครับ สองทีไม่ได้ อ่าเห็นไหมครับถ้าโดนตอนมันก็ตีงเลยแล้วเอามาอีก มา เนี่ยนะเห็นไหมมันติดตรงนี้นิดเดียวเองผมบอกแล้ว เราต้องมีเทคนิคนะครับเรียนรู้ไปด้วยกันครับว่า นี่ครับ เท่านี้เองครับตรงที่เป็นตัวแกนหลักมันนะครับ
เดี๋ยวแบบนี้
ครับเทคแบบนี้ครับ ไม่ได้ใหญ่นะครับ ที่ยศยึดกับตัวแม่นะครับเห็นไหมครับแผลก็สบาย ครับเรียบร้อยสวยงามสามอันครับ ฝั่งละสองมีดสามมีดแค่นั้นเองครับเรียบร้อยครับ เสียมแยกหน่ออินทผลัมของเราครับรุ่น หน้าหนึ่งนิ้วครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็ได้ครับ เก็บไว้อย่างนี้ก็ได้ โอเคครับวันนี้ เสร็จเรียบร้อยครับแยกหน่อสามหน่อ สุดยอดครับ ถ้าเจ้าของสวนครับคุณครูสง่าครับบ้านงิ้วก็ชมว่าสุดยอดครับเสียมรุ่นนี้ครับ แบบหน่อไม่ช้ำด้วยครับท่านบอก ครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับติด หากท่านสนใจนะครับติดต่อทางเพจนะครับเสียงแยกหน่ออินทผลัมนะครับ ส่วนราคานะครับผันผวนนิดนึงครับช่วงนี้ เหล็กมันแพงนะครับก็สามารถติดต่อทางเพจได้เลยนะครับสวัสดีครับ